สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับทาง SSK TV วันนี้วันที่ 22 มีนาคม 2568 นะตรงกับวันเสาร์นะครับ และวันนี้ ผมอยากจะมาพูด เพิ่มเติมนะ ในกรณีที่มีการประชุม ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา ก็มีหลายเรื่องหลายประเด็นแหละครับที่ได้มีการพูดคุยกัน ในที่ประชุม นะครับ ซึ่งผมเองจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมไม่ติดภารกิจสำคัญ ผมก็คงต้องไปร่วมนะแต่ว่าปรากฏผมติดภารกิจสำคัญหลายเรื่องนะที่มันสำคัญจริงๆ จึงไม่สามารถที่จะเดินทางไปร่วมได้ แต่ก็เฝ้าติดตามมาโดยตลอด สิ่งหนึ่งที่ผมได้ ดูคลิปนะ จากทีมงานที่ไปถ่ายมา ผมเห็นการตอบโต้ผมเห็นการพูดคุยนะการเสนอแนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของท่านชัชวาลอุ่นแก้ว ซึ่งเป็นแกนนำ ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่เกาะลันตา เรื่องของครูสมหวังนะฮะ ที่ อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีและ เรื่อง ตลาดดอยมูเซอร์ ที่จังหวัดตาก พี่น้องครับ เราก็ได้เห็นการอ่านชี้แนะการเสนอนะฮะ ซึ่งบ่อยครั้งทางประธานเองนะฮะซึ่งเป็นอธิบดีนะครับ ก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง อย่างไรก็ตามเราไม่ได้ตำหนิฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เราอยากมีข้อเสนอแนะ และก็บอกกล่าวไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชน รวมทั้งรัฐบาล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ ผู้ที่มีส่วนที่จะดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่กำลังเดือดร้อนทุกข์ยากอยู่ในขณะนี้ เหตุผลง่ายๆครับพี่น้องครับ อย่างกรณีของขุนหาญนะฮะ ได้มีการดำเนินเรื่องตรงนี้มาเกือบ30 ปี ถามว่า30 ปีเนี่ยใช้กฎหมายอะไรครับ ไอ้ที่ AR ก็ทางเจ้าหน้าที่อ้างกฎหมาย AR ก็อ้างกฎหมาย แต่ถามว่า ถ้าในกรณีที่ เจ้าหน้าที่รัฐ เอาที่ดินของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอขุนหาญ ที่เขาอยู่กันมาอย่างดั้งเดิมอยู่กันมาอย่างยาวนาน แล้วก็มีการเข้าไปบุกรุกจับกุมทั้งที่ การประกาศอุทยานทับหรือป่าไม้ทับอะไรก็ตามเนี่ย แล้วเอาไปให้บุคคลนอกพื้นที่เข้ามาทำมาหากินแต่คนในพื้นที่ไม่ได้ที่ทำกิน กฎหมายข้อไหนครับ ที่เปิดช่องโหว่ช่องว่างให้ หรือว่าอำนาจกฎหมายอยู่ที่ความพึงพอใจของเจ้าหน้าที่รัฐ ตรงนี้ต่างหากครับที่เป็นประเด็น นะที่ผมอยากจะพูดเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเท่าที่ผมทราบเนี่ย บางรายถูกยึดที่มาตั้งแต่ปี 17 นะ 17 มาลองนับมาถึง 68 สิครับ 40-50 ปี เขาเสียโอกาสไหมครับ ในการจับกุมครั้งแรก หรือในการตรวจสอบครั้งแรกว่าเป็นที่ของใครก็รู้อยู่แล้วว่าเขาทำอะไร นะครับเสร็จแล้วเมื่อยึดมาเสร็จนะก็น่าจะมีการพิสูจน์และก็มีการพิสูจน์ตรวจสอบอย่างนี้หลายครั้งผ่านมา 30-40 ปี 50 ปีเนี่ย คุณโง่ขนาดพิสูจน์ไม่ได้เลยเหรอครับแล้วก็อ้างข้อกฎหมายข้อนั้นข้อนี้ข้อโน้นถ้ากฎหมายออกมา จากรัฐบาลใดก็ตามจากรัฐมนตรีคณะใดก็ตามออกมาแล้วกระทืบ ทำร้ายทำลายประชาชนออกหาโคตรพ่อโคตรแม่ทำไม เอาผมถามจริงใครเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้ใครเป็นรากฐานของประเทศประชาชนครับ นะฮะตรงนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำสั่งคสช.นะคสช. 66/2557 ก็ระบุชัดว่าในกรณีทวงคืนผืนป่าถ้ากรณีเป็นที่ดินของคนอดอยากยากไร้คนยากจนคนไม่มีที่ทำกินและเขาทำกินเดิมอยู่แล้วก่อนที่จะมีการประกาศ 66/2557 นั่นหมายถึงว่าอยู่มาก่อนปี 2557 นะให้ยกที่ดินนั้นเป็นของประชาชนทำกินต่อไป แต่ห้ามบุกรุกเพิ่ม ถ้ากรณีที่ตรงนั้นอยู่ในเขตป่าสงวนหรือเขตอุทยานแห่งชาติให้นำเข้าโครงการคทช.และโครงการคทช.ก็ดำเนินการอยู่ก็แล้วทำไมคุณไม่ปฏิบัติตามล่ะ ทำไมคุณไม่ปฏิบัติตามนี่ต่างหากที่เป็นข้อที่น่าสังเกต แต่คุณไปปฏิบัติตามแกนนำม็อบปฏิบัติตาม ทางกลุ่มผู้ ที่แสวงหาผลประโยชน์กับประชาชนพาประชาชนไปประท้วงขึ้นล่องขึ้นล่องขึ้นล่องเก็บเงินเก็บทองกัน นะครับถ้าขึ้นล่องแล้วเก็บเงินเก็บทองแล้วได้ที่ทำกินเราสรรเสริญเยินยอ นะเราขอกราบแทบเท้าขอบคุณด้วยซ้ำแต่มันไม่ใช่ครับ 20-30 ปีที่ผ่านมาไม่ไปถึงไหนโดยอ้างกฎหมาย ผมจะบอกให้นะครับมีช่องโหว่ช่องว่างผมเห็นมาเยอะเลยนะ ที่สามารถเอาผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เท่านั้นที่รับคำสั่ง นะแม้แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครอง หรือแม้แต่อธิบดีหรือปลัดกระทรวงที่เกี่ยวข้องด้วยซ้ำ นี่ประการแรก ประการต่อมาก็เช่นเดียวกันกับที่เกาะลันตาผ่านมา 40-50 ปี นะครับ ถามว่าการกระทำอย่างนี้ของเจ้าหน้าที่เนี่ยอย่างเกาะลันตาเนี่ยคุณประกาศเขตอุทยานทับที่ทำกินของชาวบ้าน ชาวบ้านเขาอยู่มาก่อนเขตอุทยานมาทีหลัง แล้วก่อนที่จะประกาศทำไมคุณไม่สำรวจก่อนว่ามีที่ดินกี่แปลงซึ่งคุณรู้ดีแต่ปรากฏว่าต่อมาณเวลานี้ตรวจสอบกันไม่เล่า ตรวจสอบกันแบบชัดๆเลย นะท่านก็จะเห็นว่า ได้มีกลุ่มนายทุนเข้าไป เช่นเดียวกับขุนหาญ ไอ้ที่กลุ่มนายทุนมาจากที่อื่นอยู่ได้การฟ้องร้องพ่อแม่พี่น้องประชาชน4รายเนี่ยอย่างลุงองอาจเนี่ยนะฮะไอ้รายติดติดกันที่มีคดีเหมือนกันแต่ปรากฏว่ามีเงินจ้างทนายนะป่าไม้ไปเป็นพยานรอด แต่เขาเหล่านี้ไม่มีเงินติดคุกถามว่าคดีเดียวกันจับเหมือนกันเวลาเดียวกันสถานที่เดียวกันทำไมหลักการปฏิบัติไม่เหมือนกันครับ ตรงนี้ถามว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยชอบธรรมหรือไม่ ก็ถ้าจะเล่นกันอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เสร็จแล้วก็มาอย่างกรณีของ พี่น้องชาวมูเซอร์11 รายตลาดมูเซอร์ ที่สมัยก่อนนู้นไปเชิญคนไทยเข้ามาเพื่อที่จะทำตลาดตรงนี้ให้เป็นแลนด์บริดจ์นะให้เป็นจุด checkpoint นะให้เป็นตลาดเพื่อส่งเสริมอาชีพ ลดปัญหาการปลูกฝิ่นการตัดไม้ทำลายป่า เขาก็สามารถมาทำจนตลาดติดพอตลาดติดมีคนอื่นเข้าจะมาฮุบนะปั่นป่วนไปหมด และการประชุมล่าสุดนะ ในวาระการประชุมมีครับระบุชัดเจนว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นอย่างนี้1 2 3 4แต่ในหนังสือปะหน้าไม่มี เจตนาการออกหนังสือคืออะไร นะเจตนาการออกหนังสือคืออะไร เป็นการออกหนังสือโดยชอบ หรือโดยมิชอบหรือไม่หรือว่ามีเจตนาที่จะซุกเรื่องมีเจตนาที่จะกระทำความผิดตรงนี้ถือว่าเป็นการกระทำความผิดที่ชัดเจนจากทางเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับ เพราะฉะนั้นคุณชัชวาลไปทักท้วงคุณชัชวาลไปติดตามคุณก็บอกปัดไปปัดมามีคำสั่งแต่ก็ไม่ออกมาเป็นลายลักษณ์อักษร อ้างนู่นนี่นั่น ถามว่าการกระทำอย่างนี้มันถูกต้องชอบธรรมหรือเปล่ากับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ผมอยากจะบอกว่าคุณจะสร้างอ่างเก็บน้ำสัก100 ล้าน1,000 ล้านอ่าง แต่ ที่ประชาชนไม่มีที่ทำกินไอ้อ่างเก็บน้ำนั้นในที่สุดก็จะไปเสวยสุขให้กับกลุ่มนายทุน ที่จะเข้าไปบุกรุกในเขตรอบอ่างอย่างที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็อีกหลายๆที่เห็นไหมครับ นายทุนเข้าไปปลูกทุเรียนถามว่าถางป่าจนเตียนแล้วเนี่ยปลูกทุเรียนจนโตใช้เวลากี่ปี ฟันต้นไม้ต้นแรกเจ้าหน้าที่ไม่รู้เลยล่ะครับ เห็นไหมไม่ใช่แค่ไปยึดอย่างเดียวจะต้องเอาผิดเจ้าหน้าที่ด้วยฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบถามว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะร้องได้ไหมได้ครับ ถ้าไม่เร่งดำเนินการอย่างตลาดมูเซอร์ เดี๋ยวผมจะทำเคสให้ดูครับ ไม่ใช่เราโง่ เราผ่านตรงนี้มาเยอะแยะมากมาย พอสมควรเหมือนกัน นะครับเนี่ยอย่างเนี้ย พอเสร็จแล้วเอาไปเอามากลายเป็นว่าโยนเรื่องนี้ไปให้ศูนย์ดำรงธรรม นะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานแล้วศูนย์ดำรงธรรมก็มาออกหนังสือบีบแขวงการทาง นะให้แขวงการทางไปขับไล่ครับ ท่านไม่รู้เหรอครับว่าเมื่อก่อนท่านเชิญเขามานะครับให้มาพัฒนาพอเขาเจริญแล้วท่านไปขับไล่ถามว่ามันถูกต้องหรือไม่ นั่นต่างหากสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนตอนนี้ยากลำบาก รัฐบาลนี้ไม่เคยสนใจรัฐมนตรีรัฐมนโททุกกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทย นะ และไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามกลับไม่สนใจแต่พยายามที่จะออกกฎหมายให้พม่าเถื่อน นะได้ที่ทำกินคนละ20ไร่ มันอัปรีจังไรไหมล่ะครับประเทศนี้ เพราะฉะนั้นท่านต้องการม็อบใช่ไหมครับเดี๋ยวว่างๆจะจัดให้ผมกับท่านชัชวาลอุ่นแก้วเนี่ยนะครับจะจัดให้ เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแหละครับว่า ในการประชุมเมื่อวาน นะท่านชัชวาลก็พูดถูกหลายเรื่อง นะฮะ แต่ ถ้าไม่แก้ไขงานนี้ผมบอกเลยว่าสนุกอย่างแน่นอนผมคงไม่ปล่อยให้ลอยนวลอีกต่อไป เพราะเราเจ็บใจครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ รอคอยความหวังเรื่องที่ทำกินมานานกว่า 20-30 ปี แต่นายทุนมา2วันได้3วันได้เหมือนกับการออกบัตรให้กับชาติพันธุ์นั่นแหละครับ นะการขอบัตรของชาติพันธุ์ถูกดองไว้แต่พม่าโรฮิงญาจีนเทา นะเข้ามาครอบงำเข้ามาครอบครองสิ่งเหล่านี้ เข้ามา2วัน3วันได้บัตรประชาชนนะผู้ไทยยังไม่ได้ อ่านหนังสือไทยไม่ได้ร้องเพลงชาติไทยยังไม่ได้ ผิดหลักเกณฑ์ไหมครับ เนี่ยเหมือนกันนะนี่คือความพินาศชิบหายที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยจากการกระทำของรัฐบาล และนักการเมือง โดยเฉพาะนักการเมืองไทยหัวใจพม่านักการเมืองไทยหัวใจเขมร นะการอภิปรายงวดนี้ก็ไม่ได้หวังอะไร แต่อยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานครับ อย่าไปเลียส้นตีนนักการเมืองอย่าไป อีอ๋อนักการเมืองอย่าไปเลือกนักการเมืองที่เป็นมาหลายครั้งหลายสมัยหลายยุคหลาย ปีเนี่ย ไม่เคยช่วยเหลืออะไรพ่อแม่พี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเลือกคนดีครับที่เขาช่วยเหลือท่าน ไม่อย่างนั้นท่านก็ประสบปัญหาอย่างนี้แหละครับนั่นคือการท่านเลือก นักการเมืองผิด แกนนำม็อบก็เหมือนกันหลายคนเป็นนายกเทศบาลเป็นนายกอบต.เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษาสสนะเป็นผู้ช่วยสส แต่ถามว่าประชาชนได้อะไรฮะประชาชนได้แต่ความทุกข์ยาก เราจะสร้างวัดสัก100 วัด1,000 วัดแต่ประชาชนอดอยากเขาจะมีความภาคภูมิใจไหมครับ เราจะสร้างพระทองคำนะฮะให้สูงเทียมฟ้าแต่ถ้าประชาชนไม่มีที่ทำกินมันก็ไร้ค่า นี่ต่างหากคือความจริงที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้ เพราะฉะนั้นกระผมเต่านินจาจึงออกมาเรียกร้องและสนับสนุนการทำงานนะของท่านชัชวาลอุ่นแก้ว แล้วก็สนับสนุนพ่อแม่พี่น้องผมมีโอกาสผมร่วมแล้วก็ดำเนินการ และก็ยังจะดำเนินการกันต่อไปอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าวันที่ 21 ผมเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ผมติดภารกิจสำคัญจริงๆครับ นะถ้าผมไม่อยู่ งานพังเลยฮะถ้าพังก็ ชีวิตผมก็ เสียหายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้อง นะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจต่อสู้กันต่อไปผมพร้อมที่จะเดินเคียงข้างในการต่อสู้เพื่อ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประชาชนและคนทุกชาติพันธุ์ไปฟังเทปการประชุมนะของท่านชัชวาลอุ่นแก้วเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาไปฟังดูครับ
นานแล้วมันสั่งสมมานานแล้ว
ครับ
นะเราก็ค่อยๆแก้ไปล่ะคือวัตถุประสงค์ก็ตรงกันนะคือแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนอ่ะคือไม่ได้มีอะไรมากเลยนะเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ให้ประชาชนเนี่ยได้
แล้วก็
สบายที่สุดคลายความกังวลใจที่สุดนะแต่ทั้งนี้มันมีระเบียบข้อกฎหมายเกี่ยวข้องด้วยมันก็ต้องว่าตามนั้นไงพวกผมจะทำอะไรนอกเหนือจากกฎหมายก็ไม่ได้
คือขออนุญาตครับท่านเรื่องกฎหมายของกรมป่าไม้เรื่องกรมอุทยานนะ
นะแต่
ผมมีประมาณ 30-40 เล่ม
ครับ
เพราะเจ้าหน้าที่ให้ผมมา แล้วกฎหมายใหม่ที่กด Google ดู แล้วอีกเรื่องที่สำคัญที่สุดวันนั้นท่าน ที่ไปแม่สอดไปรับประเทศ
ครับ
ก็คือพื้นที่ที่ของ11 ราย
เออ
ดอยมูเซอร์
เออ
สั่งคืนพื้นที่ให้ชาวบ้านแล้ว
ครับ
แต่คือทางหน่วยพื้นที่บอกยังไม่ได้รับแต่เวลาที่ชาวบ้านที่ท่านบอกว่าเดี๋ยวประสานงานผู้ว่าตอนนี้
ออกมาแล้วเนี่ย
วันที่ 18 ธันวาคมผู้ว่ามีชาวบ้าน ไปทางกรมไปทางแฝงทางหลวง
เออ
ให้ไล่11 รายนี้แล้วเมื่อวันที่ 14 มีนานี่ครับให้ไล่11 รายทั้งที่วันนี้วันที่ 26 ก็ครบ4 เดือนที่เข้าประชุมแต่คำสั่งของท่าน สั่งให้ทั้งวาจาและเอกสารเจ้าหน้าที่สำนักสี่เนี่ยรับทราบหัวหน้าอุทยานตากสินรับทราบหมดแต่ไม่ดำเนินการทำสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านฉะนั้นแล้ว11 รายนะครับท่านที่ท่านบอกว่าเดี๋ยวเพิ่มให้อีกไร่เป็น5 ไร่เลยตอนนี้ก็คือไอ้ตัวนั้นต้องไปดำเนินการใหม่แต่ไอ้11 รายเนี่ยขอคืนพื้นที่ให้เขาเพราะเขาไม่ได้บุกรุกตามที่เจ้าหน้าที่กล่าวหาเพราะผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญเขาไปเป็นพี่เลี้ยงสมัยที่พระองค์ท่านเสด็จช่วยปลดนะให้ชาวบ้านเลิกปลูกฝิ่นและให้เลิกทำไร่เลื่อนลอยเชิญเขามาเป็นพี่เลี้ยงให้เขาผู้มูเซอร์ และปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันยัดเยียดให้ก่อหาเขาว่าบุกรุกพื้นที่อุทยานแต่อุทยานที่บุกรุกทั้งหมดไม่จับแต่คนที่เขาได้รับอนุญาตจากผู้ว่าราชการและปลัดกระทรวงมหาดไทยอันนี้ขอความเป็นธรรมคืนพื้นที่ให้กับ11 รายนะครับตามจำนวนเจ้าที่แล้วส่วนที่ท่าน ได้สั่งการไปคสช.สาธิตก็นั่งอยู่บนนั้นที่อำนาจก็นั่งขอคืนพื้นที่เพราะเวลานี้ถ้าไม่ได้รับคำตอบไปพวกเนี่ย ผู้ว่าเขาปิดโครงการ
น่าดูเลย เดี๋ยวให้อำนาจดูเดี๋ยวผมก็เปลี่ยนผู้ว่าใหม่เนี่ยต้องเปลี่ยนผู้ว่าใหม่
ครับอันนี้ก็คือมันต้องมีคำสั่งด่วนเลยครับถ้าอย่างนั้น
ไอ้ต้นกระจายอะไรเนี่ย
ก็คือพูดตรงๆนะครับว่าเวลาเนี้ย
เดี๋ยวบอกเลย
คือพื้นที่ห้ามอำเภอชายแดนของจังหวัดตากเนี่ย ผมไม่ได้ห่วงพื้นดินผมห่วงความ
รู้หมดแล้ว
สั่งไปแล้ว
มั่นคง
สั่งแล้วนะเดี๋ยวบอกไอ้นั่นแหละไอ้พอ
ปีอ่ะ
ไอ้สตม กับไอ้พอจอไปดำเนินการ หาเลยมีปัญหาเลยหาแล้วเปลี่ยนผู้ว่าด้วยล่ะก็เลยยุ่งเหมือนกัน
ว่าไม่รู้นะครับเจ้าหน้าที่จะรู้
ใช่
ทั้งที่ว่าท่านประชุมเนี่ยก็เปิดโปรลงโปรลิงไปทั้งหมดแต่เขาบอกว่าไม่มี
ใช่
เอกสารข้างหลังเอาผมถามไปว่านี่ก็ประชุมเนี่ยก็สรุปไปที่ประชุมแล้วแต่เขาบอกว่า
สั่ง ที่อยู่โอเคโอเค
ต้องให้อธิบดีมีลายเซ็นมาอธิบดีผมก็ถามว่าอธิบดีนี่ใหญ่กว่าปลัดที่ไหน
ไม่เป็นไรนี่จัดการเลย
นี่คือเจ้าที่เขาพูดกันอย่างนี้ครับเรื่องชาวบ้านก็หวั่นเสีย
ไป
อยากจะให้ท่านสั่งการเลยครับเรื่องนี้
ที่ไปรายงานท่าน ที่เป็นหนังสือเรียนท่านที่รัฐศาสตร์ไปเลย
เนี่ย สั่งไปเลยเอาโอเคจบเข้าใจแล้ว
ก็ขออนุญาตนะครับท่านสี่รายประชุมภูกระโดงเนี่ยครับผมให้ยุตินะครับแล้วก็นั่งมาผมก็อยากที่ทำเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูด้วยใจเย็นเดี๋ยวพี่มาคุยกับพี่นิพนธ์
ครับผมได้เลยครับครับผม
นิพนธ์ได้ไม่มีปัญหาหรอกนะค่อยแก้ไขไปมีวาระอื่นเพิ่มเติมไหม
จังหวัดที่ยังไม่เคย
เอามาวางไว้นี่
สรุปเลยครับผม
มาฝากที่นิพนธ์นี่นะ
ครับได้ครับได้ครับผม
โอเค เดี๋ยวมาตรงนี้เลย
ครับ
มันได้ สะสางให้จบนะ
ครับ
ก็ ต้องขอบคุณทุกท่านนะโดยเฉพาะผู้แทนของ ที่มาร่วมให้ข้อมูลนะอาจารย์ลากลับไปละที่ชัชวาลแล้วพวกเราที่มา